ต้องคนกระจายข่าวแล้วล่ะครับข่าวนี้นะฮะครม.เนี่ยเห็นชอบสี่มาตรการเยียวยาโควิด สิบเก้า จะมีโครงการอะไรบ้างครับไปติดตามในคนกระจายข่าวครับ
รัฐบาลได้ออกมาตรการเยียวยาชุดใหม่เพื่อช่วยเหลือประชาชนกลุ่มต่างๆรวมประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านคนทั่วประเทศ ซึ่งสี่มาตรการเยียวยาชุดใหม่ก็ประกอบด้วยมาตรการที่หนึ่ง การเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศ มีอยู่ประมาณเกือบเกือบสิบสี่ล้านคนก็จะได้รับการเติมเงินพิเศษเพิ่มอีกเดือนละ สองร้อย บาท ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม หกสี่ นี้ ซึ่งเงิน สองร้อย บาทที่เติมให้นี้ก็สามารถใช้ได้กับร้านค้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และร้านค้าที่ร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับ ท่านก็ดูป้าย เจอป้ายปั๊บก็นำบัตรไปซื้อสินค้าหรือว่าไปใช้บริการได้เลย ส่วนวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วก็ยังคงได้รับอยู่นะครับ เดือนละ สองร้อย บาทที่เติมให้นี้ก็จะได้เพิ่มเติมขึ้นมาจากวงเงินที่ได้รับเป็นประจำอยู่แล้ว มาตรการที่สองเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ กลุ่มนี้ก็คือประชาชนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนที่ไปลงทะเบียนและได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ ซึ่งจัดอยู่ในเราชนะกลุ่มที่สี่ ซึ่งได้รับเงินโอนเข้ามาในบัตรประชาชนของท่าน นะครับ เวลาไปใช้จ่ายก็ยื่นบัตรประชาชนแล้วก็ ตัดวงเงินที่อยู่ในบัตรประชาชนของท่านนะครับกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มพิเศษก็จะได้รับการเติมเงินเพิ่มอีกเดือนละ สองร้อย บาท ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม หกสี่ นี้เช่นเดียวกัน เงิน สองร้อย บาทที่ได้รับเพิ่มเติมนี้นะครับ ก็ใช้ได้กับร้านค้าที่ร่วมโครงการธงฟ้าประชารัฐนะครับ และร้านค้าที่ร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสาม มาตรการที่สามนะครับ ก็เป็นโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ซึ่งก็จะรับลงทะเบียนเพิ่มเติมนะครับ คือได้ทั้งคนที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งเดิมนะครับ เฟสหนึ่งและเฟสสองเนี่ยมีประมาณ สิบห้า ล้านคน และรับลงทะเบียนใหม่เพิ่มเติมอีก สิบหก ล้านคน รวมเป็น สามสิบเอ็ด ล้านคนสำหรับคนละครึ่งเฟสสาม ซึ่งผู้ที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งอยู่แล้วนะครับท่านก็ต้องไปกดยืนยันรับสิทธิ์ต่อในแอปพลิเคชันเป๋าตังของท่านตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้เป็นต้นไป และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือการเปิดรับลงทะเบียนใหม่สำหรับผู้ที่ไม่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งมาก่อนนะครับและต้องการจะใช้สิทธิ์นะครับก็เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไป ลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม หรือว่าบางท่านเนี่ยเคยมีการลงทะเบียนใช้งานแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะครับก็สามารถไปลงทะเบียนทางแอปเป๋าตังก็ได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งคนละครึ่งเฟสสามก็จะได้รับวงเงินในการซื้อสินค้าและบริการ คนละ สามพัน บาท ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม หกสี่ ไปจนถึงเดือนธันวาคม หกสี่ นี้ และมาตรการที่สี่นะครับชื่อว่า ยิ่งใช้ยิ่งได้ ซึ่งก็จะเปิดให้มีการลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้เป็นต้นไป ลงทะเบียนได้ทางเว็บไซต์ยิ่งใช้ยิ่งได้ ดอท คอม หรือว่าผู้ที่เคยลงทะเบียนใช้งานแอปเป๋าตังมาแล้วก็สามารถลงทะเบียนได้ทางแอปเป๋าตังอีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยก็จะเป็นการ ให้ท่านเนี่ยไปจับจ่ายซื้อสินค้ากับร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มที่ร่วมโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ และท่านก็จะได้รับเงินคืนเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดเงินที่ท่านซื้อสินค้านะครับได้รับวงเงินคืนเป็น e-voucher และนำวงเงินนั้นไปซื้อสินค้าหรือว่าใช้บริการต่อได้อีก ซึ่งก็จะได้รับวงเงินคืนสูงสุดก็คือคนละ เจ็ดพัน บาท